Let it go. Carnivore, carnivore, won't you come digest me? Take
เสียงเสียงงั้นเลยที่เซิร์ฟที่ผมลงเนี่ย แต่ก็ต้องวัดใจดูครับ ถ้าอยากจะลงไปแล้วเจอคนก็ต้องลงเซิร์ฟที่มันแบบ ดูแล้วน่าจะมีอะไร โอ้เดี๋ยว แต่กูว่ามีแบบนี้ก็ไม่ดีนะ โห M200เลยเฮีย กูว่าแม่งดิบไปว่ะ เยี่ยมครับโทรศัพท์เข้าตอน stream บ่อยเหลือเกิน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ว่าไง ว่าไง stream อยู่ตอนนี้ stream อยู่เดี๋ยวค่อย ไม่รู้มันก็ต้องดูมันต้องดูระยะยาวมันดูแค่นาทีสองนาทีได้ที่ไหนล่ะ มันใช้ได้อยู่มันดีขึ้นแต่มันยังมีกระตุกอยู่เข้าใจไหมเนี่ย ใช่ มีเสถียรคืออะไร มี เออมี โอเคโอเค stream อยู่โอเค พอดีครับช่างครับเขา โทรเอ้ย เมื่อกี้พอดีช่างเขาทำเน็ตให้อยู่ครับ เขาก็เลยโทรมาประมาณว่า เน็ตเราเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เออทำผมขัดเลยเดินไม่ได้เลย โอเคต้นไม้หน้าเขาครับสดไปเลยลุย กลัวไปก็ไม่ได้อะไรครับ บวกบวกแม่งไปเลย อยากใช้โล่ให้คุ้มก่อนแม่ง จะตายทีไรใช้โล่ไม่เคยคุ้มเลย อ๋อเรายิงไอ้นี่ตายด้วยยัดแค่ ผมก็นึกว่าผมยิงเขาไม่ตายนะ รออยู่นานใช่ไหมล่ะ เข้าเมืองด่วนครับตอนนี้ เราเริ่มจากไล่เก็บของในเมืองก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่ออกมาป่า safe ครับ
กรีนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยิงติดไม้ เราควรปล่อยของว่ะ ผมกะว่าจะไปเก็บของศพหลังครับไม่ไปดีกว่า ปะท้าไปเลยแล้วกัน บันฟาร์มเข้าตัวหนึ่งครับ มีคนหนึ่งอยู่หลังรั้วตำรวจครับ ตอนนี้นะ นั่นไงผีวิ่งไล่มันอยู่อะเห็นไหม นั่นไงอยู่ในบ้านแฝดชุดสวัสดซะด้วย อุ้ยโอ้โหน่าจะเล็งสักวิหนึ่งเฮ้ยเอ้ย เราจะไปไหนดีวะเนี่ย มาแล้วชุดสวัสด ชุดสวัสดอยู่หลังบ้านแดงสองครับ หลังไฟครับ สองคนมาสองคน สิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าอยากให้มีคนเข้าหลังผมตอนนี้ ตาย หลังไฟแม่งไม่มาสักที อย่างนี้ผมจะโดนโอบไปเรื่อยเนี่ย ต้องรอหลังไฟใจร้อนนะครับ หลังไฟใจร้อนเมื่อไหร่ผมถึงจะไปได้ นี่เวลาอยู่ตรงนี้ไม่เกิน10วิครับ ผมก็ต้องเดินออกแล้ว ผมขอดูแป๊บนึงฮะ เขาจะไปทางหน้าไฟหรือเขาจะไปทางหลังมาร์เก็ตเล็ก แม่งไม่เดินว่ะ ไม่แน่แม่งก็เดินไปแล้วแล้วเรามองไม่เห็น อยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องทำอะไรสักอย่างละ เพื่อนเราใครมาช่วยวะน่ะ ใครวะเต้ ด้านหน้าเราเกิดมาสองคนครับ
กากสัตว์ แม่ ออกมาแล้ว
ชุดเต็มเกิดมาอีกแล้ว ตาย เออเอาหน่อยเว้ย เข้าหลังเหรอเข้าหลังเหรอตายไป ต้องขยับแล้วครับต้องขยับแล้ว ตายหนึ่งเว้ย ตายหนึ่งเว้ย ตายหนึ่งเว้ยมาดิ ตายไปดิ one shot one kill ก็ยังมาเว้ย เอาหน่อยเว้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิวะกินวู้ perfect เว้ย perfect สวยเว้ยน้อง เว้ยยิงโดนนัดหนึ่งด้วยเว้ย บอกเลยฮะสไนกระบอกนี้เราไม่ให้ใคร ลุ้นก่อนแป๊บนึง โอ้โหรอดเว้ย ทำได้อย่างงี้ดิวะ บอกเลยฮะณจุดนี้ฮะ